วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที จังหวัดอุดรธานี จัดพิธีวางพวงมาลา ถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า เนื่องในวันปิยมหาราช ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ รัชกาลที่ห้า ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี โดยมีนายวันชัยคงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วย นางนงรัตน์คงเกษม ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุดรธานี ข้าราชการตุลาการ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ ทหาร ตำรวจ พลเรือน ร่วมพิธี ในการนี้ นายพรเทพศรีวรานันท์ โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้ นายเทิดชาติบัวขาว หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการ พร้อมด้วย ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย